ละค่ะคราวนี้เรามาลองทดสอบรถ EV กันว่าประหยัดจริงไหม ที่กำลังสนใจที่จะใช้ EV หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวอะไรยังไงกันบ้างคะเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาใช้ค่าไฟให้ถูกที่สุดถึงแั้ว่าจะอยู่คอนโดบริหารจัดการเรื่องของการชาร์จได้ถ้าเราวางแผนดีๆนะคะค่าประกันล่ะคะประกันรถผมมองว่ามีทิศทางที่ถูกลงบอกเขายังอมย่างนะครับต้อพูดเบาๆนะดี๋ยวเจ้าของบ้านก็ได้ยิน สวัสดีค่ะเพบกันในดิจิทัลไทยแลนด์กับเอิญปานระพีช่วงนี้รถ EV กีกำลังเป็นกระแสเลยนะคะเอิญก็เลยพาทุกคนมาคุยกันกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้รถ EV จริงๆเลยว่าใช้แล้วเป็นยังไงต้องปรับตัวอะไรกันยังไงบ้าง วันนี้เอิญพามาคุยกับกรรมการสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย2ท่านค่ะท่านแรกคุณชันทกรเดวิดกริดวิทยา,ยาการอุปนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยฝ่ายข้อมูลการสื่อสารและประชาสัมพันธ์และท่านที่2คุณวรากรกรติกาวงกรรมการบริหารสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยและประธานฝ่ายสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์สวัสดีค่ะคุณกร,ค,รคุณเดฟก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะคุยกันเรื่อง ประสบการณ์จากผู้ใช้งานจริงๆก็เลยพามาคุยที่บ้านเลยนะคะวันนี้บาบุกที่บ้านคุณกรหน่อยขออนุญาตนั่นงคุยกันที่บ้านแล้วเดี๋ยวคุณกรจะพาแนะนําเรื่องต่างๆที่จะต้องปรับตัวนะคะงั้นตอนนี้เรามาคุยกันก่อนเลยว่าถ้าใครที่กําลังสนใจที่จะใช้ EV หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวอะไรยังไงกันบ้างคะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เหมือนรถยนต์น้ํามัน พอคุณเอิญใช้รถไฟฟ้าเนี่ยต้องมีการวางแผนนะครับจะต้องรู้ว่าจุดชาร์จรถที่ไหนแผนที่ว่าก็คือต้องรู้ด้วยว่ามีจุดชาร์จรถ,ถที่ไหนใช่ไหมคะคจะได้คำนวณระยะทางได้ถูก,ถกต้องครับใช่แล้วก็ข้อสําคัญข้อหนึ่งคือรถไฟฟ้าเนี่ยมันใช้แบตเตอรี่ เราไม่ควรที่จะให้แบตเตอรี่เนี่ยเหลือศูนย์นะครับมันจะทาให้แบตเตอรี่เสื่อมคนที่ใช้รถไฟฟ้าทั่วๆไปเนี่ยเขาจะท่องกันว่าสูตร8020นะครับคือไม่ควรให้แบตเตอรี่เนี่ยเหลือต่ํากว่า20%ต้องชาร์จแล้วก็ชาร์จให้เกิน80%ขึ้นไปเราถึงจะหยุดชาร์จมันได้ก็เป็นการรักษาแบตเตอรี่ไปด,ด,ด้วยนะคะ,ะ,คะอ่าแล้วที่บ้านล่ะเราต้องมีการทําอะไรเป็นพิเศษไหมคะถ้าเราอาศัยอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะซื้อวอลชาร์จที่เป็นตู้ชาร์จติดผนังเอามาติดไว้ที่บ้านเพื่อที่ว่าเรากลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยเราก็จะเสียบรถไฟฟ้าของเราได้เลยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยรถ เวลาเราซื้อ E ีีอ่ะเขาจะแถม a อร์ชาร์จมาให้ด้วยไหมคะบางยี่ห้อแถมบางยี่ห้อไม่แถมส่วนที่ไม่แถมเนี่ยเราก็ต้องซื้อเองส่วนที่แถมมาเราก็สามารถที่จะติดตั้งได้เองเลยนะครับโดยที่จะมีช่างของสูตรบริการนั้นๆมาติดตั้งให้ครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการปรับตัวเมื่อใช้รถอีกเรื่องหนึ่งค่ะวิเตอร์ไฟฟ้านะครับพฤติกรรมการใช้งานของคนใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเราจําเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาใช้ค่าไฟให้ถูกที่สุดนะครับอย่างบ้านผมเองเนี่ย ผมก็ใช้มิเตอร์ที่เขาเรียกว่า T O U หรือว่า Time of Use นะฮะกลางคืนก็จะถูกถ้าผู้ชมทางบ้านเนี่ยใช้ค่าไฟปกติ1ห,หน่วยเนี่ยท่านจะใช้ประมาณ4บาท40ตังแต่ถ้าเป็น T O U เองค่าไฟตั้งแต่4ทุ่มไปจนถึง9้โมงเชา้าเราจะจ่ายค่าไฟเพียงแค่2บาท60สตังแล้วกลางวันเนี่ยก็จะเป็น5บาทนิดนิด,นดส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือวันหยุดราชการ ก็จะเหลือ2บาทกว่ากว่าบุฟเฟ่ตยี่สิชั่วโมงก็คือออกไปทํางานตอนกลางวันแล้วก็กลับมาชาร์จรถในตอนกลางคืนซึ่งช่วงเวลาที่เราชาร์จรถเนี่ยมันก็จะใช้ไฟฟ้าเยอะแหละซึ่งเราชาร์จกลางคืนมันก็จะได้เป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกลงนะคะแล้วคุณเดฟล่ะคะอย่างกรณีคุณเดฟเนี่ยคุณเดฟอยู่คอนโดคุณเดฟไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณกอน์ได้เชิญคุณเดฟมาคุยด้วยนะคะเป็นแขกรับเชิญ คุณเดฟอยู่คอนโดเนี่ยคือคต้องปรับตัวยังไงคะผมว่าโดยส่วนใหญ่นะัปัจจุบันในปีนี้คือทุกๆคอนโดคือจะไม่ได้มีสถานีชาร์จประจำนะครับจาก เงินไขหรือก็หรือข้อจํากัดต่างๆที่ปัจจุบันที่ยังยังไม่ได้รับการแก้ไขเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ของคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าในคอนโดก็คือต้องออกไปชาร์จสถานีข้างนอกอยู่ตลอดเวลามันเราก็ต้องดูว่าพื้นที่ใกล้เคียงเรานะครับมีสถานีชาร์จอยู่ที่ตรงไหนอัตราเป็นเท่าไหร่เราควรไปชาร์จอยู่ช่วงไหนการวางแผนที่ดีก็จะทําให้เราไม่ต้องมุ่นวายเรื่องของรถไฟหมดกลางทางหรือกระทั่งเราอาจจะได้รับอัตราราคาที่ถูกกว่าปกติด้วยถ้าเราวางแผนการชาร์จดีๆดีแต่ว่าคือถ้าเราลองเทียบกันดูระหว่าง ชาร์จที่บ้านกับชาร์จที่คอนโดเรื่องค่าใช้จ่ายในการชาร์จเนี่ยคอนโดมันน่าจะสูงกว่าไหมคะใช่ครับคือชาร์จที่ที่ชาร์จสาธารณะนะครับหรือว่าพั b l i บลิกชาร์จิ้งสเตชันแล้วกันเขาก็จะบวกค่าไฟขึ้นไปจากค่าไฟปกติคือเขาต้องทำกำไรเออไม่ไงั้นเขาจะ <ทำ S 1> มาตั้งให้ฟรีฟรีทำไมตัวผมเองเนี่ยใช้รถตู้ ก็เหลือแค่กิโลละประมาณ70ตังค์แต่ถ้าออกไปชาร์จข้างนอกก็อาจจะพอๆกับคุณเดฟ1บาท10ตังค์1บาท20ตังค์ก็ยังถือว่ายังถูกกว่ารถน้ํามันเลยังถูกกว่าแต่อย่างกรณีคุณเดฟเนี่ยก็คืออยู่คอนโดจริงๆมันก็มีหลายคนน่ะที่เขาอยู่คอนโดแล้วเขาก็กังวลในเรื่องนี้ค่ะว่าการที่จะใช้รถไฟฟ้าแล้วถ้าอยู่คอนโดมันก็หาที่ชาร์จลาบากแต่นี้มันก็เหมือนเป็นข้อพิสูจน์เหมือนกันว่าคุณเดฟเองก็รู้สึกว่ามันก็สามารถที่จะใช้รถ เป็น EV ได้ถึงแม้ว่าจะอยู่คอนโดซึ่งเราก็มีวิธีในการบริหารจัดการเรื่องของการชาร์จได้ถ้าเราวางแผนดีๆนะคะคตั้งแต่ใช้มานี่คือมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะส่วนตัวประมาณ2ปีก็ไม่ได้พบปัญหาอะไรสร่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาทั่วไปการสลับยางการเปลี่ยนฟิลเตอร์แอร์อะไรต่างๆน่าจะเป็นรถทั่วไปในเรื่องการชาร์จไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาอาจจะดูยุ่งยากเพราะว่า ถ้าเป็นรถ้มันเราขับไปเราก็เห็นแหละว่ามันมีปั๊มอยู่แต่ว่าปัจจุบันสถานีชาร์จก็จะสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับผู้สนิทรถรถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันช่วยเหลือเรามากๆในการให้ข้อมูลในการที่เราจะต้องวางแผนกันต่างๆครับค่ะเราคุยกันถึงเรื่อง w a l c h a r t คุยกันถึงเรื่องมิเตอร์ T O U เดี๋ยวให้คุณกรพาดูดีกว่าว่าที่บ้านติดตั้งยังไงนะคะโอเคครับไปครับ กรณีถ้าเราจะติดวอชาร์ทที่บ้านอย่างนี้บ้านคุณกรณก็คือติดอยู่ตรงนี้เลยบริเวณรถว่าตำแหน่งมันก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ฝาเปิดที่ชาร์จเราจะต้องเลือกตำแหน่งที่เหมาะกับตำแหน่งของจุดชาร์จของรถยนต์แต่ละคันบ้านคุณกรณ์เองเนี่ยก็มีรถ E ีีมากกว่า1นึ่งคันเวลาจะชาร์จก็ถอยเข้ามาทีละคันทีละคันแล้วก็ชาร์จแต่ตรงนี้ก็คือเล็งแล้วว่าจุดนี้สะดวกสุดแล้วอาทีนี้มาดูเรื่องของค่าใช้จ่ายกันหน่อย ถ้าเราติดตั้งบอชาร์จแบบนี้มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงแค่ไหนตัวนี้ก็แล้วแต่แบรดนดะ์คะแต่ละตู้ชาร์จเนี่ย กำลังไฟของเขาเนี่ยนะครับเป็นกําลังไฟเท่าไหร่มันก็จะมี7.5กิโลวัตต์มี10กว่ามี22ราคาก็จะแพงขึ้นไปตามกําลังไฟของตู้ชาร์จนะครับอย่างตัวเนี้ยเราก็เลือกที่7.5กิโลวัตต์ก็พอละสาหรับรถของตัวเองก็แค่นั้นเองก็อยู่ที่ราคาก็45หมื่นไปจนถึง7 8หมื่นทีนี้ถ้าเวลาเราชาร์จเนี่ยโดยทั่วไปถ้าอย่างคุณกรชาร์จที่เป็นรถตู้ครับนานไหมคะกว่าจะเต็มก็อย่างสเปคตัวนี้ก็เป็น7.5 กิโลวัตต์นะครับก็อย่างเราตู้เราใช้สัก80%สเนี่ยสมมติว่าเราใช้สัก70กิโลวัตต์อ้าวก็10ชั่วโมงก็เต็มแต่สมมติว่าตู้ชาร์จให้มันใหญ่ขึ้นเป็น22ิกิโลวัตต์มันก็จะชาร์จแค่2-3ามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยส่วนถ้าเป็น Public c h a r g i n g Station ที่เขาบอกว่าชาร์จครึ่งชั่วโมงเต็มตัวนั้นจะเป็น DC c h ชา g ์ r เจอร์ก็ัวปปั๊กก็จะใหญ่ขึ้นนะครับมันก็จะเหมาะกันชาร์จเร็วแต่อันนี้เราลงมาอีกหนันระ็บก เอก็พอแล้วครับอย่างบ้านคุณกรเนี่ยก็คือโดยพฤติกรรมในการใช้งานเนี่ยก็จะกลับมาช้าตอนกลางคืนเพราะว่าเช้าตื่นมาก็ไปทํางานแล้วไปเข้าโรงงานเรียบร้อยแล้วแล้วกลับมาก็คือกลางคืนเลยเวลาช้าตอนกลางคืนเนี่ยเราก็อยากจะประหยัดคุณกรณก็เลยเลือกเปลี่ยนมิเตอร์เป็น T O U เราใช้ T O U มิเตอร์ครับเดี๋ยวคุณกรณพาไปดูหน่อยดีกว่าว่ามิเตอร์ T O U ที่บ้านคุณกรณเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงได้ครับ คุณกรพามาเปิดมิเตอร์ดูหน่อยนี่อยู่หน้าบ้านนะคะครับก็เมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้เรื่องของมิเตอร์ t ี u นะครับก็จะเห็นว่าบ้านผมเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นมิเตอร์ t ี u เรียบร้อยแล้วนะครับ time of use ตัวเนี้ยกางวันก็จะแพงกลางคืนก็จะถูกค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะถูกนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะถูกนะครับใช้แบบบุฟเฟ่24ชั่วโมงค่าไฟจากรถไฟ้าจะถูกมากสมมติเป็นไฟบ้านทั่ว,ว,วไปกิโลละบาท พอเราใช้ t o เเข้ามาเนี่ยจะเหลือแค่0.7บาทเท่านั้นเองซึ่งถูกมากเลยค่ะก็มันก็จะยิ่งถูกลงไปอีกถ้าเปลี่ยนมิเตอร์เป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นมิเตอร์ TOU แล้วถ้ามันไม่ t o u ขออนุญาตแอบดูข้างๆสองข้างบ้านดูเขอยู่หรือเปล่าบอกเขายังอนุญาตนะครับค่ะไอตัวนี้ก็จะเป็นมิเตอร์ที่เป็นมิเตอร์แบบธรรมดาทั่วๆไปในหมู่บ้านนะครับก็จะเป็น ต้องพูดเบาๆนะเจ้าของ,องบ้านเขาได้ยินตัวน,นี้ก็จะเป็นมิเตอร์แบบธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครมีราให้ฟ้าก็เปลี่ยนไปใช้ T O U <Back. S 1> แบบบ้านนี้ <B ani. S 1> เอาละค่ะคราวนี้เรามาลองทดสอบความประหยัดของรถ e ีีกันว่าประหยัดจริงไหมโดยรถที่เราจะใช้ทดสอบกันในวันนี้ก็จะมีรถยนต์นั่งส่วนบุคคล BEV ที่ใช้ไฟฟ้า100%รถตู้ BEV ที่ใช้ไฟฟ้า100%และรถ SUV แบบ p h e v Plug-in Hybrid ที่ใช้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมันแล้วแต่ละคันจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไรต่อกิโลเมตรไปทดสอบกันเลย สำหรับการทดสอบในวันนี้เราจะทดสอบแบบที่ใช้งานจริงขับเร็วบ้างช้าบ้างรถติดบ้างโดยขับรถแต่ละคันแล้วก็มาดูว่าแต่ละทริปใช้ไฟฟ้าหรือว่าเชื้อเพลิงไปเท่าไหร่แล้วคำนวณออกมาเป็นเงินเฉลี่ยเฉลี่ยที่จะต้องจ่ายต่อระยะทาง1กิโลเมตรนะคะแล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นรายการเลยค่ะว่าเรดค่าไฟก็มีหลายแบบวันนี้เราเลยจะมาคำนวณให้ดู3แบบด้วยกัน ซึ่งค่าไฟนี้เราคิดณเดือนธันวาคม2566นะคะโดยค่าไฟแบบที่ใช้มิเตอร์ T.O.U. ชาร์จในเวลากลางคืนที่ถูกที่สุด2.66บาทต่อหน่วยค่าไฟมิเตอร์ธรรมดาที่ใช้กันอยู่ทั่วไปเราเฉลี่ยมาที่4.22บาทต่อหน่วยและค่าไฟกรณีชา์จตู้ช์จสาธารณะก็เฉลี่ยมาที่7.5บาทต่อหน่วยซึ่งจะเป็นรถนั่งส่วนบุคคล B.E.V. และรถตู้ที่เป็น B.E.V. อันนี้ใช้ไฟไฟ้าอย่างเดียวเราก็คำนวณค่าไฟอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นรถ SUV ที่เป็น P.H.E.V. เดี๋ยวเราก็ จะเอาค่าไฟมาคำนวณคู่กับค่าน้ำมันซึ่งเราจะอิงกับน้ำมัน e20 ที่ราคา34บาทต่อลิตรค่ะและแล้วการทดสอบก็จบลงมาดูกันเลยดีกว่าว่าผลออกมาเป็นยังไงจากการทดสอบในครั้งนี้รถยนต์นั่งส่วนบุคคล BEV ใช้ไฟฟ้า100%คันนี้จะใช้ค่าไฟไปถูกมากๆเลยค่ะ ถ้าเราใช้มิเตอร์ T.O.U. ชาร์จไฟตอนกลางคืนก็จะมีค่าใช้จ่ายแค่ 0.49บาทต่อกิโลเมตรเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นมิเตอร์ธรรมดาก็จะมีค่าใช้จ่าย0.7บาทต่อกิโลเมตรและถ้าเป็นค่าไฟจากตู้ชาร์จสาธารณะก็จะมีค่าใช้จ่าย1.39บาทต่อกิโลเมตรส่วนรถตู้ BEV ใช้ไฟฟ้า100%ค่าไฟกรณีใช้มิเตอร์ T.O.U. ชาร์จไฟตอนกลางคืนจะตกแค่0.61บาทต่อกิโลเมตรค่าไฟกรณีใช้มิเตอร์ธรรมดา0.97บาทต่อกิโลเมตรและค่าไฟจากตู้ชาร์จสาธารณะ1.73บาทต่อกิโลเมตรและสุดท้าย รถ SUV แบบ Plug-in Hybrid เมื่อเราคำนวณค่าน้ำมันออกมาแล้วก็จะได้ 1.19บาทต่อกิโลเมตรเมื่อมารวมกับค่าไฟฟ้ากรณีใช้มิเตอร์ T.O.U. ชาร์จไฟตอนกลางคืนก็จะมีค่าเชื้อเพลิงรวมทั้งหมด1.89บาทต่อกิโลเมตรแล้วถ้าเป็นมิเตอร์ธรรมดาค่าเชื้อเพลิงรวมทั้งหมดจะเท่ากับ2.29บาทต่อกิโลเมตรแต่ว่าเนื่องจากรถคันนี้ชาร์จที่ตู้ชาร์จสาธารณะไม่ได้นะคะเพราะว่าหัวชาร์จไม่เหมือนกันเราก็เลยไม่คำนวณค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ค่ะสรุปได้ว่ารถ e.V. เนี่ยก็ช่วยให้เราประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะแล้วยิ่งถ้าเราใช้มิเตอร์แบบ T.O.U. ชาร์ สุดแต่แม่พูดกันแต่ค่าไฟค่าใช้จ่ายสําหรับการใช้รถมันไม่ได้มีแค่ค่าไฟค่าเชื้อเพลิงนะสิคะแล้วมีอะไรอีกบ้างไปคุยกันต่อค่ะกลับมาแล้วมานั่งคุยกันต่อในบ้าน การใช้รถ e ีวีเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่แตกต่างไปจากคนที่ใช้รถน้ามันบ้างคะถ้าเป็นรถน้ํามันเราจะม่ต้องมีการเปลี่ยนน้ามันเครื่องทุกๆนึ่งหมื่นกิโลหรือ1นึ่งหมื่นห้าพันกิโลมีการเปลี่ยนของเหลวต่างๆแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็แทบจะเป็น m ม i นเทนเนนฟรีนะครับอย่างของที่บริษัทของผมเองเนี่ยเซลเนี่ยเราให้ใช้รถไฟฟ้าหมดเลยพอเข้าสูตรวิธีหนึง่งเขาก็จะเปลี่ยนแอร์ฟิลเตอร์ประมาณ2อ0สบาทเท่านั้นเองอนอกนั้นก็ไม่มีอะไรถือว่าถูกมากครับแทบ,บจะไม่มีค่าใช้จ่ายยอะไรเล คล,ค,คล้ายๆกันครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเนื่องจากอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนของรถมันน้อยกว่าอยู่แล้วมันกันมาะฉะนั้นในชิ้นส่วนที่น้อยกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนประมาณ3,000ชิ้นส่วนรถน้ํามันเนี่ยจะมีชิ้นส่วนประมาณ0,000มนชิ้น oh. มันก็ห่างกันสิบเท่าเะนั้นเราก็แทบจะไม่มีการสึกหรออะไรเลยมันม็นฉะนั้นก็ เกือบจะเป็นศูนย์นะครับจริงๆคือถ้าจํานวนชิ้นส่วนมันลดลงเยอะเนี่ยความกังวลที่เราจะต้องมานั่งคอยดูชิ้นส่วนนั้นนี้นู้นมันก็ก็ถือว่าลดลงตามไปด้วยใช่ครับและอย่างเรื่องค่าประกันล่ะคะประกันรถเป็นยังไงบ้างถ้าใช้เอวีอะคะผมมองว่ามีทิศทางที่ถูกลงยังมีระยะสําคัญด้วยผมยกอย่างในประสบการณ์จริงที่เคยได้ทําตอนแรกที่ซื้อประกันนารถมาข้างแรกสปีกว่านี่ครับประกันอยู่ที่แสนกว่าบาทสูงมากอันนี้คือประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นหนึ่งค่ะ แต่พอปีที่ผ่านมาปีที่2งตกลงมาเลยประมาณ6กถึงเจ็ดหมื่นบาทปัจจุบ,บันก็ยิ่งถูกลงมาอีกผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยพอมีคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นบริษทัทที่ทำประกันก็จะมีตัวเลขในการคำนวนณเพื่อ่จะทำให้ปรับเลขประกรันให้ลดลงมากขึ้นสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้นซึ่งณตอนนี้เนี่ยจะว่าไปจํานวนผู้ใช้รถอีวีในประเทศไทยเองก็ค่อนข้างจะสูงแล้วแล้วดูทิศทางแล้วปีหน้าก็จะสูงขึ้นกว่านี้อีกใช่ครับประมาณปีส0 2 1ันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองจริงๆเรามีเลข การเติบโตคือการจดทะเบียนใ,ใหม่ของรถไฟฟ้าเหยียวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณกับ40%จาก21ถึง22<อ>แต่22ถึง23นี่ยังไม่หมดเราเห็นเลขประมาณสัก600มากขึ้นว่าถึงสิ้นปีน600นี่คือ600%ใช่เม<ช>ื่อเทียบกับปี2022ที่สูงกว่า2021มาประมาณเกือบ400% เท่าที่ดูเนี่ยมีความเป็นไปได้อีกนะว่าพอ2023เทียบกับ2024มันอาจจะเติบโตมากกว่า600%ก็ได้นะคะและ้วทีนี้พอเราเอามาใช้แล้วเราต้องมีการไปต่อทะเบียนรถต้องมีการเสียภาษีภาษีเนี่ยมันถูกกว่าหรือว่าแพงกว่ารถน้ำมันนะคะสมมติว่าเราใช้รถ SUV ที่เป็นน้ำมันเนี่ยก็จะโดนค่าภาษีน่าจะหลายพันนะครับแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถผมหรือรถคุณเดฟเองเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขพันกว่าบาท นะครับถือว่าถูกมากก็หลายเท่าอยู่นะคะค,ค,ค่ะขอบคุณค่ะยินดีครับ